One, two, three, come on!
อ่ะมาแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกหัวข้อข่าวว่าจังไดหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่สลายแล้วรายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ จากการที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อหาไปทำอะไรกับศพน้องชมพู่นะครับผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งอื้อหือมันรู้สึกจุกอึกกับข้อหานี้เลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศนะครับที่รักความยุติธรรมเนี่ยคงจะมีความรู้สึกไม่ต่างกันกับผมแน่นอนเลยนะครับอีปอบนั่นคงจะหัวเราะชอบใจนะครับเนาะอีผากกีมึงเอ้ยแต่ถ้าหันมามองหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะครับน้ำตาตกลงในท้องปกปกปกแน่นอนเลยนะครับถึงตาชาญกับยายสมควรนะครับจะพูดได้ยิ้มได้ให้ทุกท่านสังเกตแววตาของสองตายายนี่สิครับมันปนไปด้วยความเครียดนะครับเนาะผมเข้าใจนะครับหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งไม่ต่างกันกับผมแน่นอนนะครับผมรักลูกผมขนาดไหนตาชาญยายสมควรก็รักลูกแก่ขนาดนั้นนะครับเนาะคงไม่มีใครพ่อแม่คนไหนนะครับทนได้นะครับเมื่อลูกถูกกระทำขนาดนี้นะครับเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับผ่านมาเกือบสองปีแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไม ป้าแตนถึงเพิ่งจะโดนข้อหานี้มานะครับอึ้งกันทั้งประเทศใช่ไหมครับเส้นหมอยเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆหากินหัวมึงเอ้ยสรุปว่าต้องเอาสองผัวเมียนี้ให้ได้ใช่ไหมครับเรื่องนี้มันถึงจะจบอีปอบนั่นก็โอ้โห สร้างความเดือดร้อนไปหมดนะครับเนาะคนมันเลวครับมันเลวมาดูสันดานจริงๆนะครับไม่มีสังคมที่ไหนนะครับเขาจะยกโทษให้ขนาดลุงพลกับป้าแตนนะครับไม่ใช่ญาติฝ่ายไหนของผมนะครับแต่ว่าผมก็เสียใจเสียใจแทนจริงๆนะครับเสียใจแทนลุงพลกับป้าแตนแล้วก็เสียใจแทนตาชาญกับยายสมควรด้วยท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องนี้มันดูแปลกๆท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับผมสังเกตมานานแล้วนะครับว่ามันแปลกนะครับเริ่มตั้งแต่นู้นลุงพลดังเป็นซุปตาครั้งแรกนะครับคือดังกว่าดาราหลายคนก็แล้วกันนะครับกระทบถึงวงการตลกเลยทีเดียวนะครับตลกบางคนยังออกมาว่าอีหยังว่าบักพลมันเป็นผู้ใดมันคือดังแท้กูคือว่าดังกูเป็นดารากระดอกกระเดี้ยในช่วงนั้นนะครับเวลาผ่านมาแป๊บเดียวนะครับทางสภาเขากำลังถกเถียงกันเรื่องงบประมาณซื้อเรือดำน้ำอ้าวเผลอแป๊บเดียวนะครับลุงพลนะครับโดนออกหมายจับซะแล้วคือข่าวลุงพลนะครับดังกลบเรือดำน้ำโดยปริยายนะครับประท้วงปิดถนนกันแทบตายที่อนุสาวรีย์ช่วงนั้นท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเนาะข่าวลุงพลนะครับกลบคนปิดถนนได้แปลกครับแต่จริงครับท่านผู้ชมจะไม่ให้คิดมันก็อดคิดไม่ได้ท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับมันแปลกอ่ะยังยังไม่จบแค่นั้นนะครับข่าวบักโจ้ถุงดำนะครับดังตุ้ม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 ขึ้นมาอ้าวลุงพลโดนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกแล้วข้อหาอะไรเจตนาฆ่าคนตายมาตราสองแปดแปดต่อมานะครับสภากำลังถกเถียงกันจกด่ากันนะครับพรรคพลังประชารัฐนะครับกำลังโศกันจกด่ากันไม่ไว้วางใจกันแทงด่ากันลุงตู่โดนกดดันอย่างหนักอ้าวมาแล้วป้าแตนโดนแจ้งข้อหาซะงั้นดูสิครับความคิดส่วนตัวผมนะครับบักโจ้ถุงดำเนี่ยถ้าให้การมีประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับอาจจะมีการลดโทษให้เหลือครึ่งหนึ่งคราวนี้แหละครับคนบ้านกกอกเนี่ยต้องมีคดีเพิ่มแน่นอนสาธุให้อีปอบนั่นโดนกระทืบเด้อให้เป็นข่าวเด้อจะได้กบข่าวบักโจ้